อ่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ 7 บาปเหมือนเดิมนะฮะ กับการตี Final Boss ตัวใหม่นะฮะ เป็น Final Boss คิวแซ็ค โดยระดับวันนี้เนี่ยก็จะเป็น Challenger นะฮะ โดยทีมที่เราจะไปลงกันเนี่ย ก็จะเป็นทีมนี้นะฮะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไปลองมาหลายทีมแล้ว ทีมนี้เนี่ยคือ work สุดแล้วนะครับ เราไปดูของที่ใส่กันเลยดีกว่า แน่นอนฮะโกเทอร์เนี่ยจะใส่เป็นเลือดโล่นะครับ เพื่อให้ตัวมันเนี่ยถึก แล้วก็เซนดิกแดงเนี่ยเซนดิกแห่งศรัทธาเนี่ยก็จะใส่เป็นเลือดโล่เหมือนกันนะฮะ จะได้ ให้ตัวมันเนี่ยถึกขึ้นนะแล้วก็จะมีบุญฮิวเขียวนะฮะเป็นตัว damage นะก็จะเป็นเซตตี damage คีนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นตัว sup อลิซาเบธแดงนะฮะ SR ตัวนี้เอาไว้ใช้ passive นะครับ <coughs> ของเนี่ยคือใส่อะไรก็ได้ครับ ให้พลังต่อสู้มันเยอะ ตัวของเซนดิกเนี่ยเราจะมาใช้บัญญัติกันนะฮะก็คือเมื่อย้าย skill เนี่ยจะลด เกรดถ้าไม่ตายแล้วก็ถอน effect debuff นะครับ แล้วก็ตัวของอลิซาเบธเนี่ย เราก็จะเอา passive เหมือนกันนะ ก็คือถ้าเกิดอัศวินพวกพ้องเนี่ยโดนโจมตีเนี่ยก็จะฟื้นฟูนะฮะ10%ของพลังชีวิตสูงสุดนะฮะเมื่อเริ่ม turn แล้วก็ ของลักนะฮะก็จะเพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตของพวกพ้องอีก 15% นะครับ ก็จะช่วยให้ทีมถึกขึ้น ทีนี้เรามาดูวิธีการลงกันเลยดีกว่าครับ การ์ดฝั่งตรงข้าม ขั้น3 2ใบผมไม่แน่ใจว่าเซนดิกผมจะรอดไหมถ้าไม่รอดเนี่ยก็เดี๋ยวรีให้ใหม่แล้วกัน เริ่มแรกเนี่ยเราจะตีมอนตัวทางซ้ายก่อน เอ้ยทางขวาสิเออใช่ เพราะว่าทางขวาเนี่ยจะมี buff เพิ่มพลังป้องกันเนี่ยให้กับพวกพ้องเนี่ย500%แล้วก็ พลังชีวิตเนี่ยเพิ่มพลังชีวิตให้พวกพ้องอีก100%นะฮะก็คือ ถ้าเกิดเราเคลียร์ตัวนี้ได้เนี่ยทีมตัวเซนดิกกับอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเปาะลงนะทำให้ตีง่ายขึ้นนะฮะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะ ใช้บุญฮิลเนี่ยตีไปเลยนะครับ แล้วก็นี่ลดเกจ ulti ไปด้วย นะฮะจะได้ไม่โดน ulti ของคิวแซกเนี่ยเก็บนะฮะ
悪夢から覚めることはできない。
แล้วก็ ลูกน้องของคิวแซกเนี่ยจะมีโอ้ไม่น่ารอดแล้วดูทรง ลูกน้องของคิวแซกเนี่ยจะมี passive นะฮะก็คือถ้าเกิดเลือดตัวเองเนี่ยมากกว่า 20%เนี่ย ก็จะมอบ เขาเรียกอะไรนะกัดกร่อนให้กับ ฝั่งเราเนี่ย2อันนะครับ เนี่ยตรงนี้เซนดิกผมไม่รอดเดี๋ยวผมเปลี่ยนทีมก่อน นะใครที่เปิดมาเจอคิวแซกขั้น3 2ใบเนี่ยคือทำใจได้เลยฮะเริ่มใหม่นะฮะ โอเคถ้าอย่างนี้เรายังมีโอกาสรอดนะฮะเพราะว่า ตัวคิวแซกเนี่ยมันมีการ์ดขั้น3แค่ใบเดียวนะโอกาสรอดก็ยังมีอยู่ นะก็เหมือนเดิมฮะเราก็ตีไป
や悪夢から覚めることはできない。
อ๋ออันนี้ลืมบอกนะว่าบุญฮิวเนี่ย อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของบุญฮิวเนี่ยจะทำให้ตัวเองเนี่ยติด debuff ได้แค่อันเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็จะติดแค่อันเดียว รอดไหมโอเคเซนดิกรอด <laughs> ทีนี้เราก็จะเลื่อนการ์ดเซนดิกเพื่อให้ตัวเซนดิกเนี่ยไม่โดน debuff กัดก่อนนะฮะลดเลือดจะได้เอาไว้ยืนรับ คิวแซกนะฮะ ทีนี้เราก็จะ เอาไงอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ขอคิดไหมเลื่อนทางนี้แล้วกันโอเคแล้วเราก็จะ เพิ่มขั้นให้กับ การ์ดทั้งหมดนะฮะแล้วก็ นี่ไปเลยใช้เซนดิกลดเกรดไปก่อน โอเค มาตานี้การ์ดดีหน่อยโอเค นะคิดว่าเซนดิกน่าจะรอดนะตานี้ แล้วก็เอาบุญฮิวตีไปเลย2ใบนะฮะเพื่อจะได้โดนกัดก่อนน้อยที่สุดนะ แล้วก็ เกือบไม่รอดถ้าเกิดเรายิ่งเก็บไอตัวข้างๆได้ไวเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งดีนะฮะเพราะว่าเราจะยิ่งได้ ตีคิวแซกได้เร็วขึ้นนะฮะแล้วก็จะได้ไป stage ถัดไปได้ไวขึ้นนะ stage ถัดไปได้ไวขึ้นโอเคลิ้นพัน แล้วก็รวมการ์ดเซนดิกแล้วก็ ไม่อยากเลื่อนขั้นให้บุญฮิวเอาขั้น3ไปตีลูกน้องเลยอยากเก็บไว้ตีคิวแซกมากกว่า <laughs> แต่ไม่เป็นไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะตัวคิวแซกเนี่ย มันจะถอน เอฟเฟกต์ debuff ที่ติดตัวเองนะฮะ 5% เนี่ยก็คือเมื่อเริ่ม turn เนี่ยคิวแซกเนี่ยจะเพิ่ม stat 5% ต่อ เพิ่ม ก็คือเมื่อเริ่ม turn เนี่ยคิวแซกเนี่ยจะเพิ่ม stat ตัวเอง 5% แล้วก็ ถอนเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดศัตรูทั้งหมด 1 อัน จากนั้นเพิ่ม stat พื้นฐานของตัวเองเนี่ย 5% ต่อเอฟเฟกต์ buff ที่ถอน 1 อัน อ๋อ <coughs> ถอนเอฟเฟกต์ buff นะก็คือ โกเทอร์เนี่ยถ้าเกิดเป็น buff ขั้น3เนี่ยจะได้ buff สีฟ้านะเป็นเลือดพลังป้องกันและก็พลังโจมตีนะแนะนำว่าไม่ควรใช้นะมากสุดก็ขั้น2นะจะดี นะฮะเพื่อไม่ให้กิวแซกเนี่ย เพิ่ม stat นะครับทีนี้เราก็ตีไป ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นให้การ์ดบุญฮิลขึ้นนะ โอเคนะใบหนึ่งก็ยังโอเคไม่แย่เท่าไหร่นะ ส่วนตัวลูกน้องเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะ โอเคยืนได้ก็คือไม่จำเป็น คือไม่ได้จำเป็นต้องเก็บไอ้ตัวด้านซ้ายเนี่ยคือไม่จำเป็นขนาดนั้นนะผมคิดว่า ทีนี้เราก็เลื่อน คิวแซกว่าเซนดิกมาแล้วก็ตีไปเลย โอเค3หลอด
配信者には死を。
โอเคการ์ดบุญฮิวตานี้การ์ดดีอยู่นะฮะ แต่ข้อเสียของการมีเซนดิกอยู่ในทีมเนี่ยคือเราไม่สามารถเลื่อนการ์ดเพื่อเร่งเกต ulti ของบุญฮิวเพื่อเอา เขาเรียกอะไร ulti เพื่อหาเลือด ให้กับทีมได้นะเพราะฉะนั้นก็ ต้องคิดเยอะหน่อยนะฮะเวลาเล่นทีมนี้ คิดว่าน่าจะเก็บคิวแซกได้นะ โอเคไม่ได้ เราก็ลดเกรด ulti เขาไป ตาหน้านี่คิดว่าถ้าการ์ดบุญฮิวขึ้นเนี่ยเราก็น่าจะเก็บเขาได้นะ โอเคไม่ขึ้นนะฮะ ความชิบหายมาเยือนแล้วครับ โอเค เราก็จะ เล่นการเซนดิกมาแล้วก็นี่ไปเอา ulti เซนดิกก็ได้
悪夢から覚めることはできない。
จะผ่านไม่ผ่านเนี่ยขึ้นอยู่กับการ์ดเซนดิกแล้วก็บุญฮิวนะฮะ โอเคมีบุญฮิว2ใบไม่ได้จะได้ ulti ไปเลย
細切れにしてくれ。
โอเค คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วเพิ่มเลือดของเซนดิกแล้วกันฮะแล้วก็ เอาเซนดิกตีไปแล้วก็ เดี๋ยวนะ ทะลวง ไม่อยากเสี่ยงเอาโกเทอร์ตีไปแล้วกัน นะ เผื่อ ulti แล้วมันตาย อ้าวไม่ตาย
死をもって償え。や悪夢から覚めることはでき
ไม่ตายเราก็อยู่กันต่อนะ โอเค โอ้ รอบนี้การ์ดบุญฮิวขึ้นเยอะ อันนี้ก็ถอน <laughs> ลดแต่ลูกแก้ว ulti บุญฮิว จบแล้วนะฮะ บุญฮิวเรา ก็นี่ไปเลยตีไปแล้วก็เลื่อนขั้นให้บุญฮิวไปนะ <laughs> 860,000 ทีนี้เนี่ยไอตัวบัญญัติของเซนดิกเนี่ยมันจะสำคัญมากเลยนะใน phase นี้เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีเซนดิกเนี่ยคือเราไม่สามารถจะล้างสถานะแช่แข็งตรงนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย turn นี้เราก็จะทำอะไรไม่ได้นะฮะนอกจากเลื่อนการ์ดไปมาแล้วก็โดนตีฟรีนะฮะเพราะฉะนั้น การมีเซนดิกเนี่ยถือว่าเป็นข้อดีมากเลยนะ เราก็เลื่อนการ์ดบุญฮิวมานะเสียเกตลูกแก้วหน่อยนะแล้วก็ใช้บุญฮิวตีไป นะฮะ ยิ่งเก็บไอตัวด้านข้างได้ไวเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะยิ่งตีคิวแซก เราจะยิ่งผ่านคิวแซกได้ไวขึ้นนะ โอเคการ์ดถือว่ายังดีอยู่นะฮะ <coughs> แล้วไม่มีตัวอื่นให้ตีเหรอ <laughs> อยู่ๆมาเล็ง
バカバカしいやつ。
บุญฮิวเฉย ยืนไว้ยืนไว้พ่อหนุ่ม เออ เบาหน่อยเบาหน่อยเบาได้เบา โอเค ทีนี้เราก็นะยอมลดการ์ดตัวเองแล้วก็ตีไปนะแล้วก็ อันนี้เผื่อไว้ ไม่ตายด้วยโอ้โห
や悪夢から覚めることはできない。
โอเค ในเฟส2เนี่ยตัวซ้ายเนี่ยก็คือ จะมี debuff นะฮะ ลดเขาเรียกอะไรลดพลังโจมตีจากท่าไม่ตายนะฮะ ทำให้ท่าไม่ตายเนี่ยมันโดนไม่แรง
バカバカしいやつ。
นะ โอเคแช่แข็งเซนดิก แล้วก็ตัว คิวแซก เนี่ยก็จะมีตั้งท่านะฮะโดยตั้งท่าเนี่ย ก็จะเพิ่มพลังป้องกันนะฮะแล้วก็ถ้าเกิด คิวแซก เนี่ยตั้งท่าอยู่เนี่ยก็จะไม่สามารถ ฆ่าได้นะฮะก็คือจะตี จะฆ่า คิวแซก ได้เนี่ยคือต้องฆ่าตอนไม่ตั้งท่านะฮะเพราะว่าถ้าตั้งท่าแล้วเนี่ยเลือดจะลดไม่ต่ำกว่า1นะฮะ โอเค ทีนี้เราก็เมื่อกี้เรายังไม่ได้ล็อกเป้าด้วย เราตี คิวแซก ไป เราก็ลดเกรดอันติไปด้วย
止めてみなさい。や悪夢から覚めることはできない。
โอเค คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยเซนดิกเรา น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ ดูทรงแล้วมันลดถูกตัวด้วย
くだらないやつらだ。
โอเค ไม่รอดนะ แล้วดันลดเกรดถูกตัวด้วย โคตรชอบเลย นะ แต่ การ์ดเราขึ้นดีหน่อยนะ เรา บุญฮิวตีไปนะ คิดว่าน่าจะชนะแล้ว นะ
止めてみなさい。
นะ
違いをお見せし。
คร่าวๆนะฮะทีมของ ลงทีมลง ไฟนอลบอส รอบนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมลองหาทีมอื่นแล้วมันไม่มีทีมไหนที่ เขาเรียกว่าไง ฟาร์มน่าจะเรียกว่าตีได้ไวกว่านี้เนี่ยคิดว่าไม่น่ามีแล้วนะจากที่ลองมาทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ลงระดับ Challenger ไม่ไหวเนี่ยระดับ Hell ก็ได้ครับคิดว่าน่าจะง่ายขึ้นจากเมื่อกี้ แล้วก็ถ้าเกิดเริ่มมาแล้วเนี่ยเจอ คิวแซ็ค ขั้น3 2ใบเนี่ยก็เตรียมตัวเริ่มใหม่ได้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็แต้มเนี่ย อันนี้คือแต้ม 3,200 เนี่ยตรงด้านซ้ายเนี่ยคือผมลงครั้งแรกก็ทีมนี้เหมือนกันก็ คิดว่าแต้มน่าจะอยู่ประมาณ เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ 2,900 น่าจะประมาณนี้แหละมั้งฮะประมาณ 2,900 ถึง 3,000 3,500 น่าจะประมาณนี้คิดว่า เดี๋ยวดูกันแต้มสูงสุดเขาเท่าไหร่ 8,800 ไอทีมนี้มาเล่นได้ด้วยเหรอไอทีมบันลก <laughs> นะ หรือ <laughs> ใช่เหรอทีมนี้มาเล่นได้จริงเหรอ นะฮะใครมีก็ลองไปเล่นได้นะฮะแล้วก็มาคอมเมนต์ข้างใต้ว่าเอ๊ะมันเล่นได้จริงไหมนะฮะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะก็อย่าลืม ฟาร์ม เหรียญ คิวแซ็ค เอาไปแลกชุดกันด้วยนะครับสำหรับใครที่มี คิวแซ็ค หรือไม่มีก็ได้ฟาร์มแลกไว้ก่อนระหว่างรอตัวมาเอ้ยไม่ใช่ระหว่างรอตัวมาสิระหว่างรอนะฮะเผื่อตู้หน้าเนี่ยน่าจะเป็นตู้ปีศาจคิดว่าน่าจะมี คิวแซ็ค อยู่ในตู้ด้วยนะก็มีแฟชั่นไว้ก่อนก็ไม่เป็นไร คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ วันนี้สวัสดีครับ